สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำซูชิกันนะครับ นี่ไงครับ ผมก็จะมาทำแบบขนมกันนะครับ ตอนนั้นพวกเราก็แกะไปนิดนึงอยู่นะ ก็เลยแกะออกมาจะได้เร็วๆ
เปเปอร์ซื้อมาจากไหนเปเปอร์บอกเพื่อนๆด้วยครับ
ซื้อมาจากเซเว่นที่ใกล้ๆโรงพยาบาลบึงกาฬกันนะครับ
ทำไมต้องไปเซเว่นใกล้ๆบึงกาฬเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเขามีของเยอะมากๆ ของกินเยอะมากเลยครับ
อะไรบ้างครับ
มีแฮมเบอร์เกอร์ มีขนมเยอะแยะ มีอ่า
อ่าอะไรและสาขาอื่นไม่มีเหรอครับ
ไม่รู้ ไม่มีครับ บาง บางอันก็ไม่มีอันนี้นะครับ
บางสาขา
บางสาขาครับ วันนี้พวกเราน่ะก็จะมาทำตามอ่าซูชิในโหมดนี้กันนะครับ
อืม
เนี่ยครับ
หมดโลกหรือแล้ว
ได้ถุงครับ เราก็จะ
อ่ะถ่ายไปเลยนะ
แกะก่อนนะครับ เราก็ต้องมาทำตาม รูปนะครับ
Hello Hello
อันนี้พวกเราเคยกินเปล่าไปแล้วมันอร่อย แต่ว่าพวกเราจะลองมาทำนะครับ
อืม
มีอันไหนที่พวก
A few moments later.
ปลาพวกเราต้องทำครับ สีส้มไม่มีอะครับ เราก็ต้องทำสีแดงเป็นสีส้มแทนนะครับ ปลาอยู่ไหนนะ
Two thousand years later.
อืมอืม
โอเคนะครับ
เออก็ปล่อยกล้วยถ่ายคลิปไป
เราก็ มาทำแล้วนะครับ
อืม
สีแดงไม่ใช่แซลมอน
Uh.
อืม แล้วก็มาเป็นสีเหลือง
ใช้ได้อยู่ อืม อืม
ประมาณสีเหลืองก็จะเป็น เหมือนดินน้ำมันเลยครับ
อ๋อ
พอกินเปล่ามันก็จะอร่อยครับ
กินได้จริงเหรอเปเปอร์
เคยกิน
อ่ะเหรอ
มันเหมือนน้ำ
อร่อยมากเลยครับสีดำเป็นรสโคลาสีขาวหนาเป็นรสอร่อย
มันเหมือนน้ำ มันเหมือนน้ำตาลเคี่ยว
ใช่ครับ
เหรอไม่ได้ อืม
อร่อยมาก
ถ้าถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะมีคนดูเกินหนึ่งพัน แม่จะ พาไปเลือกซื้อแล้วให้มารีวิวอีกอ่ะ
ซื้อมาเป็นสิบสิบเลย
เออ ถ้าถ้าทำให้มีคนดูได้อ่ะ
อืม
หนึ่งพันนะ
อ่ะ หนึ่งพันนะ
เอาเว็บไข่หวานสี่เหลี่ยม
ฮะ อะไร
เอออยากทำอะไรก็ทำไปเอาเลยทำอะไรทำไป
เราก็จะทำตามรูปนะครับ
โชว์หน่อยสิครับแล้วเพื่อนเห็นไหมอืม
ไม่เห็น มันใสเกิน
มันใส่
ต้องให้ดูรูป
ก็คือบังเหมือนพี่โจ๊กเกอร์ไง
สีแดงคือสีส้ม
เอา แม่ช่วยสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์อะยกขึ้นอะวางวันนี้อะ
อ่ะ
วางโอเค มองเห็นอีกไหม
ก็คืออันนี้ ต้องทำเป็นหางปลานะครับ
จะก็ลองชีสแข็งดูไหม ลองดูไหม
พี่เจอแข็ง
แข็งอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้คือมันมันน่ะ
อ่าพี่จะเกิดเนี่ย
สีเหลืองอันนี้
โอ้โห เฮ้ยแล้วอันนี้ใครทำไว้นี่
พี่ปัน
คืออะไรโอ้โหนมข้น
โอเคครับเราก็จะ
เอาเอาไปโชว์ดิไปโชว์ดูพี่ปันเอานมข้นทำไว้
นมข้นแช่แข็ง ไม่ได้หรอ
ผ่านไปครึ่งปีมันยังไม่แข็งเลย
ผมก็จะทำนี้นะครับ
นะ
เราก็จะมาประดิษฐ์
ยังไม่แข็ง
ลงไป
ยังนิ่มๆอยู่
อร่อยมาก พวกเราน่ะก็จะทำเสร็จปุ๊บก็เอาไปใส่ตู้เย็นเลยนะครับ
มันต้องใส่ตู้เย็นด้วยเหรอครับ
ครับ
อ้าวมันไม่มันไม่ไอ้นี่เหรอมันไม่ใช้ได้เลยเหรอ
มันใช้ได้เลย
เออมันใช้ได้เลยหรือเปล่า
นั่นแหละใช้ได้เลยแต่ว่าอยากให้มันเย็นๆ
เออก็ต้องมีแบบความคิดสร้างสรรค์เอาโชว์หน่อยมันมองไม่เห็นนะเนี่ย
นี่ อย่างนี้
อ่ะทำไป
แล้วก็เอาออก เอาออก
ไหมต้องทำให้เสร็จแล้วค่อยเอาออกทีเดียวจะได้ รีวิวง่ายๆจะได้กินง่ายๆเอาพี่ปันเอามาน้องจะดู
<laughs> มีการแย่งกัน เดี๋ยวนะ
อ่าอะไร หาไม่เจอครับ
อ่ะมีทำเท่าไหร่ก็ทำไปเลยครับไป
โอ้ผมทำตามรูปภาพนี้กัน
ผมทำตาม ผมตามทำตามรูปภาพอ่ะผมนะ
เนี่ยครับผมทำตามรูปภาพนี้
อืม
เนี่ย
อ่ะโอเค
ถ้าคนดูมากกว่าเลยนะห้องแบบมากกว่า
ถ้ามีคนดูมากกว่าพันหนึ่งเดี๋ยวจะซื้อให้อยากจะรีวิวอ่ะอ่ะจับมือไหม <laughs> เอาโอเคโอเคอาจจะไม่
วันนี้น่ะขอให้ทุกคนกด subscribe เยอะๆให้เกิน หนึ่งพัน ไลค์นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจด้วย ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำได้นะครับ
ไม่ผมทำได้แล้วผมทำได้หรือยังเนี่ยยังไม่ได้สักก้อนเลยซูชิเนี่ย
โอ้ยก็มันนั่นนี่แกะยากที่เกิด
เอาพี่เกอร์ พี่โจ๊กเกอร์มานั่งช่วยไหมพี่โจ๊กเกอร์มานั่งช่วยมา
มานั่งด้วยนะ
มาพี่โจ๊กเกอร์มานั่งช่วยน้องอ่ะพี่โจ๊กเกอร์มานั่งช่วยน้อง
นี่รส
ถ้ามันถึงจริงๆมากกว่าสอง
รส อืม
อ๋อ
ร้อย
อร่อยสติ๊กเกอร์ลองกินไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรกินเลย
มากินเลยอ่ะ พี่ปันก็มาร่วมเฟรมด้วยหน่อยสิ พี่ปัน
ต้องใช้ปั้นหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้คือแกนี้
อ่ะเราก็ไม่มีเครื่องมือเลยนะแขนแม่ล้วนๆเลย อะไรคือข้าวเหรอนะ
ข้าวครับ
ข้าวหรือขี้มือเปปเปอร์
อะไรเนี่ย แล้วโค้ก
เออ แล้วโค้กเออกินด้วย
อร่อย
หอมโค้กด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไง
ลองกินไหมแม่
ไม่เอาอ่ะมดมามดมันมาจากในกล่องหรือเปล่า
ไม่ จากขิงอ่ะ
เอา อะไรทั้งเรียน ไม่ไม่กินด้วยหรอกนะนี่ไม่มีใครกินด้วยนะนี่
ไม่ได้ทำแล้ว
รู้แล้วครับ
เออ
โอ้โห มันเหมือนไม่ใช่อ่าอ่าซูชิสาหร่ายเลยมันเหมือน
เหมือน
ขี้ดิน
ขี้ดิน พูดไป ไหน
ก็มันเหมือนจริงๆอยู่
มาช่วยสักก้อนหนึ่ง
อ่ะพี่ปันพี่ปันช่วยอ่ะหนึ่งก้อน
เอาพี่ปัน
พี่โจ๊กเกอร์ทำอ่ะคนละหนึ่งก้อนคนละหนึ่งก้อนอ่ะทำให้มันเป็นซูชิสิตอนนี้มันยังไม่เป็นซูชิเลยไหนซูชิของเปเปอร์อ่ะ นี่ไหนซูชิ
ซูชิก็
เอาวางก่อนเอาวางไว้วางไว้บนเขียงเนี่ย อ่ะพี่โจ๊กเกอร์ทำหนึ่งอันอ่ะแล้วปลาแซลมอนนี่ไง
รู้แล้ว
ฮะไอแซลมอนที่นอนอยู่นี่นะคืออะไร
ก็ทำเอาไว้
อ่ะของพี่ปันอ่ะเอาแกะออกมา
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอามันขึ้นมา
เนี่ยเอาซูมเข้าไปดูใกล้ๆสิมันเป็นแซลมอนจริงเหรอ เออแครอท เอาทำทำเร็วมันไม่ใช่แซลมอนมันกุ้งหรือเปล่า
เออใช่กู
อ่ะพี่โจ๊กเกอร์ได้ข้าวแล้ว
เอาอะไรอันนี้สีแดง
เอาให้ทำคนละอันไงอ่ะเร็ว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 ปวดแขนแล้วนะเนี่ย
ผมแม่น
ให้มันได้ถึงไลค์อ่ะให้ได้ถึงพันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะซื้อไอ้ตัวตั้งให้
ขอร้องเถอะครับได้ไหมครับสาธุ
เอาทำไปเร็วๆ โอ้ย เป็นปิดเทอมที่วุ่นวายมหาศาล
มาสารจริงๆวุ่นวาย
อ่ะร้องเพลงโชว์ด้วย นะหน้าทอง one two three
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้คลองหัวใจของเธอไว้
อิ๊ว
คอยความรักสดเอ้ย
อะไร
คอยใครต่อใครที่มองเข้ามามีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้คลองหัวใจของเธอไว้
อุ๊ยอุ๊ยอะไร นึกว่าเป็นเนื้อเพลงต้องมีอุ๊ย
อะไร
อ้าวเมื่อกี้เห็นอุ๊ย
อ๋อยังไม่ได้อื้อเลย
เอาไหนดูซิ อ่ะแกะออกมาเถอะครับโอ้โห นี่ได้แล้วนี่ ของพี่ปันหน้าไข่หวานครับเหมือนเหมือนเหมือนอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ผ่านผ่านผ่าน
ขอสีขาวหน่อย
สีขาวนี่ไง
ไม่ สีแดงบ้าด้วย
อืม
โอ้
อ่ะได้หนึ่งก้อน
หนึ่งก้อนพี่ปัน
หนึ่งก้อนโอ้โหพี่ปันรวมไปสาลายโอ้โหพี่ปัน พี่ปันอ่ะมีความสามารถในการปั้นปรุงแต่งในของพี่เจ้าเพื่อเป็นยังไง ใครทำใครกินด้วยโอ้มีไข่กุ้ง มีความลับตรงไข่กุ้งนะคะของพี่เจ้าเพื่อนอะไข่กุ้งนะอ่ะ ไข่กุ้ง
อันนี้ค่อยใส่ที่หลัง
เล็บยาวเฟื้อยเลย หนุ่มๆเล็บยาวเฟื้อยเลย น้ำลายอย่าไหลเปเปอร์
อันนี้ออกอันนี้ยกเลิก
อันนี้ โอ้อันนี้ของพี่ปันเสร็จแล้วเย้ใส่เอฟเฟกต์เสียงแทบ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  อะไรเปเปอร์แตะน้ำลาย อ่ะพี่สเกอร์ทำ
อันนี้ขอทำเป็นพิเศษแล้วกัน
มาทำเป็นพิเศษหน่อย
ขอทำเป็นแบบสาหร่ายนิดนึง
เอออ่ะกี่บาทครับกล่องนี้กี่บาท
อืม ไม่รู้ครับ
อ่ะ
ซื้อมาไม่ได้ดูราคาเลย
ซื้อมาทำไมไม่ดูราคาที่หลังก็ต้องดูราคาต้องบอกได้นะ
เอา สีเหลืองหาย
มีแค่นี้
นี่ไงสีเหลืองแปะใส่เลยแปะเลยเนี่ยแปะเลยเนี่ยแปะเลยเนี่ยแปะเลยแปะเข้าไปแปะเข้าไปช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะคะก็หากิจกรรมอะไรให้ทำไป
ใช่
อ่ะโอเค วางเรียงเลยครับมาวางเรียงถึงเวลาอันควรละอ่ะอะไรอะไรอ่ะเรียงครับเรียง
เอามานี่พี่ปัน
อ่ะ
วะฉากสุดท้ายก็คืออันที่เหลือก็
อ่ะเชิญครับมาดูอ่ะกินไป
แกะแกะ
เอาเมื่อกี้เห็นพี่จ็อกเกอร์ใส่ขี้มือเข้าไปเมื่อกี้ <laughs> อิว
อร่อย
อร่อย อร่อยจนฟันหลอเลยอ่ะปิดรายการตัวเองซะโชว์ว่ามีอะไรบ้าง
พี่ปัน เอามา
อ่ะมันคืออะไรทีนี้อ่ะโอ้โหเขามีไข่กุ้งของเขาด้วยอ๋อมีอันถุงเล็กๆนี่คือไข่กุ้งโอ้อ่ะโรยพี่จ็อกเกอร์อุตส่าห์แบบว่าปั้นก้อนเล็กๆของพี่พี่ปันไม่โรยนะพี่ปันไม่เอาไข่กุ้ง
ไม่ต้องโรย
พี่เกลือมีไข่กุ้ง
เออพี่กุ้งพี่เกอร์มีไข่กุ้งของตัวเองแหละอ่ะแตะกินอ่ะ
อืมอร่อยอันนี้ของ
ปิดก่อนปิดซะก่อนเอออ่ะกินอ่ะกินโชว์ด้วยอ่ะกินของตัวเองโชว์
เอาเอา
อันนั้นของพี่เขาอ้าว
นะครับ
หน้าอะไรซูชิหน้า
หน้ากุ้ง
หน้ากุ้งอ่ะอ่าอร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
อืม
อันนี้ก็คือทำ
อันนี้อะไรโจ๊กเกอร์กล้ากินไหม
ไม่ครับ
ไม่โอ้ยปวดแขนน่ะกล้องก็ดุกดิก
อืมอร่อยอร่อยมาก
อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยมากครับ
อร่อยมากอ่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
สิบ
เต็มสิบให้สิบเลยเราไม่รู้นะว่ายี่ห้ออะไรเพราะไม่กล้าอ่าน
เขาไม่ได้ถ่าย
เออเขาเขาไม่เดี๋ยวแบบว่าเผื่อทำอะไรผิดพลาดมือใหม่เนาะโอเคแต่ก็อร่อยอ่ะพอแล้วเปเปอร์ลาก่อนครับ
สวัสดีครับขอให้กดเอ้ยบ๊ายบายครับเพื่อนๆขอให้กดไลค์เยอะๆนะครับให้ถึงหนึ่งแสนไลค์นะครับ
สวัสดี
ป๊าด
หนึ่งแสนนะป้า
เอ้ย
คุณคุณแม่บอกว่าคนดู
คุณแม่เอาแค่พันหนึ่งก็พอแล้
เออนั่นแหละพันหนึ่งนะ
ว เออพันกับแสนมันต่างกันนะถ้าพันหนึ่งเดี๋ยวจะให้อีกหนึ่งชิ้นนะ
ครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
อ่าไหว้สวยๆ
ย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ